โอเคครับมียอดอัปเดตล่าสุดนะครับ
ที่ที่มันขยับเพิ่มคือมันจะมี หนึ่งพัน กับ สองร้อย เข้ามาใหม่
บวกเมื่อกี้อีกหนึ่งพันสองร้อยนะฮะ
ก่อนที่จะอายัดบัญชีไว้ นี้
บอกเลยก็ได้บอกเลย
อ่ะลุงลุงพลบอกอีกรอบนึง
ลงข้างล่างดีกว่าไหม เจ้าหน้าที่จะ
ครับ
จะได้
ลุงลุงพลยืนสูงๆเลยครับจะได้ถ่ายได้ง่ายครับ
จะได้ไม่ต่ำยืนสูง
พี่อ๋อ
ครับเดี๋ยวมีการอัปเดตยอดใหม่นะครับ
มาเนี่ย มายืนมั้งไง
อันนี้มันหลุด
เปิดหน้าเนี่ยเขาจะได้รู้จัก ผู้ใหญ่บ้านคนต่อไปเขาจะได้รู้จัก
ผมเลย ผมแล้ว
อันนี้ผู้ใหญ่นี่ผู้ช่วยไง
ฮะ อบตครับ บัญชีนี้เราทำการ พร้อมยังครับพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับ
วันนี้นะครับลุงพลกับ ทีมยูทูบเบอร์นะครับทุกท่านครับที่อยู่บ้านลุงพลนะครับ เราได้มาทำการนะครับ อายัดบัญชีนะครับ
ไปได้บัญชีแล้วนะครับ
อายัดบัญชีหมายเลข
ผมเรียกนี้นะครับ
ครับหมายเลขนี้นะครับ
โอนแล้วไม่ได้โอนไม่ได้แล้วนะครับ
หมายเลขบัญชีนะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สี่ หก สอง ห้า แปด หก แปด สองนะครับบัญชีนี้นะครับซึ่งมีบัญชี ชื่อสามท่านนะครับที่สามารถเบิกในบัญชีนี้ได้นะครับยังคงอยู่ที่นี่นะครับ
ต้องอธิบายหน่อย
ครับ
อธิบายนิดนึงว่า
แล้วทีนี้ บัญชีนี้หลังจาก ชั่วโมงนี้ไปก็ แจ้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับไม่ต้องโอนมาแล้วนะครับเพราะบัญชีถูกอายัดไว้เรียบร้อยนะครับ จะไม่มีการเบิกการถอนนะครับเพราะว่า ต่อจากนี้นะครับเราก็จะได้ดำเนินการ ไปดู ซี แพ็ค นะครับที่จะมาลงพื้นนะครับเพื่อที่จะทำการให้เสร็จเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่ได้ให้ เอฟ ซี เขา ที่ร่วมทำบุญนะครับได้เห็นผลงานที่ลุงพลแล้วก็ทีมยูทูบเบอร์ร่วมมือกันนะครับแล้วก็ ผู้ ผู้นำชุมชนแล้วนะครับ ก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมดนะครับณตอนนี้นะครับ นี่คือหลักฐานการโอนเงินทั้งหมดนะครับ ก็เป็นจำนวนเงินทั้งหมด แปดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อย สามสิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์นะครับ
เท่าไหร่นะครับว่ามัน แปดสิบสองยังอยู่ เท่าไหร่นะ อีกรอบนึงครับ เท่าไหร่นะคน
แปดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่บาทแปดสิบสองสตางค์นะครับ สี่แปดสองเลขท้าย ครับ
แปดแปดหกเก้าสี่เก้าสามสี่แปดสิบสองสตางค์นะครับ ยอดที่เขียนจดให้ชัดๆนะครับ
อันนี้คือ
มัน
แสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดแปดสองสตางค์นะครับ
อันนี้คือหลักฐานตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราเปิดนะครับ
ครับ
วันแรกที่เปิดก็คือเงินที่ผมได้นำเข้าคือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท แจ้งไปวันแรกนะครับ ที่เป็นเงินสดที่โอน เอฟ ซี โอนมาให้ครั้งแรกนะครับ แต่ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ที่มีคนโอนโอนทั้งหมดเนี่ยคือเนี่ยครับปลีกย่อยทั้งหมดนะครับ ภายในไม่ถึงสี่วันเนาะ สิบเก้าบาทก็มีนะ
มีครับสิบเก้าบาทยี่สิบบาทมีหมดนะครับ
นี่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 คือสายบุญจริงๆนี่ครับ
ครับ
อันนี้เราจะพูดคือถ้าใครอยากดูหลักฐานต่างๆ ขอดูได้นะครับ เอกสารฉบับนี้จะเก็บไว้ที่ผมนะครับ
ว่าเงินว่าเงินของคุณเข้าไหม
ใช่ครับ
นะครับโอนวันไหน เช็คได้มาเช็คกับเราได้ครับโอนวันไหน ได้หมดครับก็มีทั้งวันที่นะครับแต่ไม่มีชื่ออย่างเดียวครับเช็คได้ ที่เวลา เวลามีเวลามีมีแต่ยอดแล้วก็ จำนวนเงินมีหมดครับ สิบเก้าบาทนี่ไปอยู่ที่วัดแน่นอนครับ นะครับไปอยู่ส่วนไหนอยู่แน่นอนครับ อยู่ในวัดแน่นอน
เก้าบาทก็มี
ใช่เก้าบาทก็มีครับนะครับอยู่ในวัดแน่นอนนะครับเก้าบาทเรา เป็นหมื่นก็มี นะเป็นหมื่นก็มีครับอยู่ในวัดนะครับ
ครับเป็นหมื่นก็มี เก้าบาทก็มีนะ
ครับ
โอนเข้าตั้งแต่วันที่หก
วันที่ น่าวันนี้วันที่หกเจ็ดวันแรกเลยครับนี่วันแรกเลย
เก้าบาทนะครับก็มีนะ
วันแรกเลยนะครับ
ทุกคนทราบตามนี้นะครับ ส่วนวันที่จะมาเบิกนะครับ วันที่จะมาเบิก
ที่เรียบร้อยนะครับ
หลังจากที่เราได้
อะไรนะ
ได้ทำงานนะครับ ได้ทำงาน
ต้น ปิดเป็นที่เรียบร้อย
ลงมือทำนะครับ ครับ ลงมือทำแล้วก็ เราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วก็จะมาเบิกด้วยกันทั้งสามท่านเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
พี่หรอยกพลิกไปครับ ครับยอดล่าสุดนะครับแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่บาทจุดแปดสิบสองสตางค์นะครับ
แปดสิบสองนะครับเลขท้าย
ล่าสุดเลย
เลขท้ายสุดนะครับ
ปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับ
เลขท้ายสุดสองตัวนะครับ
สำหรับยอดนะครับ ล่าสุดนะครับ แปดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดแปดสิบสอง
เพราะว่ามันเป็นเงินเยอะ
พยายามถ่ายคลิปพี่ออกเลยนะครับ
สตางค์นะครับ
ผมบางง่ายมาก่อนนะ
มันเป็นเงินจำนวนเยอะ
ครับผม
นะแปดแสนกว่าผมไม่ไม่ไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้
นี่ ตอนนี้ก็ สรุปยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดล่าสุดนะครับ
ต้องต้องทำการอายัดทำการอายัดไว้แล้วเก็บ
หลังจากการปิดบัญชีเรียบร้อยนะครับ
เก็บเงินสดต่างๆที่
อัปเดตล่าสุดนะครับ
ธนาคารนะครับไว้
เป็นจำนวน แปดแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดแปดสิบสอง
ทำการ ที่จะก่อสร้าง เมื่อไหร่
สตางค์นะครับ
ใช้เงินไปเท่าไหร่
อาจจะสะท้อนนะครับ เดี๋ยวอ่านเอานะครับ
เก็บไว้แล้วสมบัติธนาคาร
ทุกอย่างที่เราจะไปทั้งไป หาผู้รับเหมาทุกอย่างพวกเราต้องไปหมดต้องมีหลักฐานให้ เอฟ ซี ดู
มีมีใครจะไปด้วยไหมครับ
ต้องไป
ไปหาผู้รับเหมา
อ๋อ
หรือให้พี่อ๋อเหมาเองพี่อ๋อเหมาเองพี่อ๋อเหมาหมดเลยนะแบบแผนพี่อ๋อรับหมดเลยนะ
ก็ ก็สำหรับใครที่
ก็
รู้จัก
อันดับแรกก็ที่เราที่เราไปเทพื้นนั่นแหละอันดับแรก
ผู้รับเหมาครับผู้รับเหมา
เข้าไปถ่ายไหม
ที่เราไปเทพื้นนั่นแหละ กับร้านที่เราเคยเคยนั่นแหละ
มี เอฟ ซี ลุงพลนะครับมา
ทำอะไรนะ ผู้รับเหมาผู้รับเหมาอะไรเหมาหินขัด
ขอถ่ายได้นะเดี๋ยวป้าจะกลับแล้ว
ผมเหมาหินขัด หินขัดหินล้าง
ป้าแตนครับ เอฟ ซี อยากขอถ่ายรูปด้วยครับป้า มีน้องๆนะครับเดินผ่านมานะครับมาเจอนะครับอยากจะขอถ่ายรูปด้วยนะครับ อ่าเอามุมไหนฮะ ถ่ายเข้าธนาคารไหมอ่า น้องๆนะครับถ่าย อ่า
ก็ สำหรับ
ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนการหาผู้รับเหมานะครับเพื่อไปดำเนินการนะครับให้แล้วเสร็จนะครับ
ขนาดนี้ ก็อาจจะมีลวดลายขึ้นบ้างเนาะแจ้งให้ทราบ เพราะว่า ถ้าเป็นสีเดียวกันเลยก็เลยอยากให้สีแบบเดียวกันถ้าอยากให้มีลวดลายก็ต้องช่างเพราะว่าลวดลายก็ก็จะเพิ่มเงิน แล้วก็ดูว่าความเหมาะสมถ้าเราจะทำประหยัดเราทำลายเดียวเลย เราจะไปทำอย่างอื่นกันเราไปทำอย่างอื่นเนาะ อย่างที่เราไปดูที่วัดเวฬุวันใช่ไหม ที่เราไปทำ ก็จะทำมีลายด้วยลายดอกบัว ที่กับคานเป็นสีเขียวสีชมพูบ้างเป็นหินขัดแต่เพิ่มสีแค่นั้นเอง เดี๋ยวใครมีช่าง ที่รับเหมาถูกๆบ้างไหมมีไหมครับ ฟังฟังดูดีดูปากผมนะถูกๆก็มีไหมครับ เอาที่คุ้มที่สุดเรา
ดีด้วยนะครับ
เนาะ แต่มันต้องยิ้มถูกที่สุดนะมันถูกแล้ว
พี่อ๋อเหมาพี่อ๋อเหมาหมดเลยเด้ ไม่มี พี่อ๋อไม่เอาค่าแรงครับพี่อ๋อ
พี่อ๋อพูดตอนนั้นตารางเมตรเท่าไหร่
ผมขอเต็มที่นะครับสี่ร้อยครับ สี่ร้อย
เพราะวันนั้นวันที่เราไปวัดเวฬุวัน ช่างที่มาทำที่วัดเวฬุวันเขาตารางเมตรละสี่ร้อย
อืม
ครับตารางเมตรละสี่ร้อยบาท
มันต้องดูน้ำยาด้วยนะครับผมดูน้ำยาเป็นนะ น้ำยาหินขัดผมดูเป็น แต่ว่าเรา สี่ร้อย ตารางเมตร ตารางเมตรนะ
แล้วโจ้นี่มีน้ำยาไหมครับ
ได้อยู่ ได้อยู่
แล้วก็ดูน้ำยาเป็นโจ้มีน้ำยาไหมครับ
โอเคนะผมจะไปธุระอย่างอื่นต่อนะครับ
ครับ
นี่ก็ประมาณนี้
อ๋อ
มันกูไล่สดด้วยเหรอตายแล้วออกข่าวเลยกู
ขอบคุณครับ โอเค
แล้วจะไปไหนต่อครับ
ก็กลับบ้านครับ
อ่า
พันหมดเลย
กระทรวงพาณิชย์
มีใครมีรูปใครใครใครได้ถ่ายรูปไป วัดลงมา
เออก็โอเคงั้นงั้นไปที่วัดก็ได้ ไปวัดตารางร่วมกัน
โอเคครับ
เพราะวันมืด
ก็
ครับวันนั้นมืดเรามองไม่เห็นเลย
ช่วงท้ายนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับ
ครับเจอกันที่วัดครับ
นี่ก็ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวลุงจะไปที่วัดนะครับไปสำรวจ เพื่อที่จะได้ เอาไปใช้ในการคำนวณในการงบประมาณในการก่อเทคอนกรีตนะครับ
ตารางเมตรอยู่ในรถ
โอเคครับ คนก็กลับแล้ว
ลุงไม่ได้กินน้ำเดี๋ยว ลงแล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถเสร็จแล้วผมบอกว่ามาที่นอร์เวย์แล้วนะครับคนไหนที่อุดหนุนมาที่
ห้องน้ำผมก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าทำจะทำสองห้อง
อ๋อห้องน้ำจะทำด้วยสองห้อง
ของ สองห้อง สองห้องผมกลับไปกับพี่อ๋อ
สองห้อง
โอเคครับเดี๋ยวจบก่อนนะครับลงคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ